คำถามเนี้ยเป็นคำถามที่กูก็อยากรู้ กูก็อยากถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันทำไมไม่ส่งคนมาให้สักทีให้เราได้เจอคนที่ถูกใจอ่ะ
<laughs>
การที่ชอบคนที่ภายนอกไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะคะ เป็นเรื่องที่ถูกต้องด้วยซ้ำเชี่ยแม่งรีบตัดสินใจว่ะ
ใช่
เลิกได้ไหมล่ะ ก็ไม่ได้
เนี่ยคือ
refund เหรอ ก็ไม่ใช่พี่เคยคุยกับคนแบบนี้
<laughs>
แต่พอคุยแล้วอ่ะ เหมือนคุยกับพลาสติกเลย เพราะถ้าเอาจริงๆ
อา
ถ้าจะมีอ่ะ เราสามารถมีแฟนวันนี้เดี๋ยวนี้ได้เลย
ใช่
สนใจพัดกดหนึ่ง สนใจแฮมกดสอง Get อารมณ์ Get ความรู้สึก Get closer to yourself วันวันพันกว่าเรื่อง วันวันพันกว่าเรื่องซีซั่นสองนะคะ กลับมาแล้วก็
เย้
วันนี้คือจริงๆ topic เนี้ยถูก raise มาจากพัดว่ามาจากน้องๆ
น้อง ๆของเราเอง
แล้วก็มาจากตัวเราด้วย มันเป็นเรื่องที่คิดว่าหลายๆ คนก็จะมีประสบการณ์นี้ แล้วก็มีความรู้สึกนี้เกิดขึ้นอยู่ณตอนนี้เหมือนกัน
เยอะมากเยอะมาก
เยอะมากก็คือวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการหาแฟนในวัยทำงานด้วยทำไมมันยากขนาดนี้ เขาเรียกว่าอะไรมันก็จะมีคนที่แม่งเคยพูดว่าทำไมถึงไม่มีแฟน
ก็เลือกอยู่
เรื่องมากอะสิ
เสือก <laughs> เสือกทำไมเรา
ใช่ไหม
ก็เลือกอยู่อะ
มันก็ต้องเลือกถูกปะล่ะ
เออ
คำถามแรกคือ มันจริงไหมคะ เวลาที่เราทำงาน
อืม
แล้วหาแฟนยาก อันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของการทำงานนั้นๆด้วยนะ ในช่วงหลังๆมามัน work from home เยอะขึ้นแล้วก็ทำงานคือแบบเหมือนเป็นบริษัทที่มันเป็นสตาร์ทอัพเยอะขึ้น
อืม
ทำงานที่อยู่กับเทคโนโลยีเยอะขึ้น ทำงานอยู่กับ เอ ไอ อะไรเงี้ยมากขึ้น
อืม
โอกาสจะเจอผู้คนมันก็น้อยลง
อืม
ด้วยโอกาสที่มันเจอน้อยลงอ่ะ โอกาสที่จะมีแฟนหรือว่ามีเพื่อนร่วมงานแล้วเราสนใจแล้วก็ได้เป็นแฟนกันอ่ะ มันก็อาจจะค่อยๆน้อยลงน้อยลง ปัจจัยที่สองคือเมื่อเราทำงานอย่างเต็มที่บางทีเราก็เหนื่อย
อืม อืม
ใครที่แบบทำงานอ่ะทุกวันอ่ะเราก็จะรู้ว่าจันทร์ถึงศุกร์เราไปทำงาน เสาร์อาทิตย์บางทีมีงานค้างที่เราต้องเคลียร์ วันสุดท้ายวันอาทิตย์ที่เราจะได้หยุดอ่ะเราอยากนอน
อืม
เราอยากเหมือนทำงานบ้านทำอะไรจิปาถะเล็กน้อยไปช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วคือมันจะเอาเวลา
ไม่ไม่เธอพูดเหมือนแบบเนี่ยอ่านมาจาก Google อะเราต้องมีข้อที่หนึ่งไม่ประเมินจากตัวเองดิ
มันก็คือจริงไง ก็ยก็ฉันก็เป็นหนึ่งในปัจจัยอย่างนี้ไง ฉันมีกิจกรรมที่อยากทำเยอะมาก ชอบไปนู่นไปนี่ไม่ได้ชอบอยู่บ้าน
อืม อืม
แต่การไปนู่นไปนี่ของพี่อ่ะ ไม่ได้ชอบคุยกับคนนึกออกปะกูไปจริงๆ กูไป
อืม
แต่กูก็แค่ไปไง บางทีถ้าเราไม่เจอคนถูกใจอ่ะ
อืม
เราจะไม่เปิดปากทำอะไรทั้งนั้นนึกออกปะ เพราะฉะนั้นน่ะ
อืม
การที่จะมีแฟนง่ายหรือยากของพี่อ่ะ มันขึ้นอยู่กับเราเจอคนถูกใจนะตรงนั้นหรือยังด้วย
อืมใช่
เออ แล้วของเธอล่ะ
ฉันน่ะคิดว่าอย่างนี้การที่เราหาแฟนยากในวัยทำงานอะอันดับแรกเลยเพราะว่าเรามีวุฒิภาวะมากขึ้นเราโตขึ้นไงเรารู้แล้วว่าสเปคเราเป็นยังไงเราอยากเลือกแบบนี้ไม่เอาเราเออเราต้องเลือกถ้าเอามาอยู่ในชีวิตอะแล้วมันไม่
อ่ะ เราต้องเลือก
work อะไม่เอาดีกว่าอยู่คนเดียวดีกว่ามันก็เลยทำให้คนสมัยเนี้ยหาแฟนยากเพราะว่าจริงๆคนส่วนใหญ่ก็อยู่ด้วยตัวเองก็มีความสุขอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้ามีคนที่มันพอดีกันอะมาอยู่ด้วยมันก็จะแบบอุ้ย happy happier อย่างเงี้ยนึกออกว่า
อืม
มันก็ไม่ได้ว่ามันจะบังเอิญเจอหาเจอได้ง่ายขนาดนั้นที่ฉันว่าไอ้นี่เว้ยโชคชะตาฟ้าลิขิต
ต่อได้ไม่ได้
ฉันน่ะคิดแล้ว การไปทำกิจกรรมอะเป็นการเปิดโอกาส
เปิดโอกาสใช่
ให้มีโอกาสที่จะทำให้ฟ้าบอกว่า เฮ้ย โอเค มึงอยู่ที่นี่บ่อย เดี๋ยวกูจัดให้ อ่ะ
ไม่ มันคืออันนี้เว้ย พี่เชื่อว่ามันเป็นอย่างงี้ มันคือความพยายามที่ทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ว่า
เออ
กูก็อยากมีแฟนจริงๆแล้วกูพยายามแล้วนะ
เออ
กูเอาตัวกูออกมาทั้งที่กูทำงานจันทร์ถึงศุกร์หนักมาก เลิกดึกมาก แต่กูยังเสาร์อาทิตย์ยังออกมาร่าเริงนึกออกปะเพื่อให้
เออ เออเย็นวันศุกร์ เย็นวันเสาร์อะไรว่าไป
เออ เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ทำการส่งมาให้เราอะไรอย่างงี้หรือเปล่า พี่ว่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้น
ใช่
เออ
แต่ถ้าโชคชะตากำหนดไว้แล้วว่าเราจะต้องมี
เราก็จะมี
ต่อให้เราเดินไปเซเว่นใส่ชุดนอนไป
เราก็จะมี
เราก็จะมี
ไปซื้อของที่เซเว่นแถวบ้าน
อืม
มีผู้ชายเดินมาเออขอโทษนะครับขอเบอร์ได้ไหมแต่อะไรรู้ป่ะผิดพลาดตรงไหนรู้ป่ะกายภาพ
นี่ไง <laughs>
<laughs> ไม่ขอพูดก่อนนิดนึงว่าคำว่ากายภาพในที่เนี้ยไม่ใช่ว่าว่าหน้าตาดีตามสังคมหรือไม่ตามสังคมนะคือ
ใช่ ไม่ได้ตามบรรทัดฐานนะ ตามที่เราต้องการ
ใช่ เพราะว่าถ้าตามบรรทัดฐานอะสมมุติว่ามีคนมาชอบฉันตามบรรทัดฐานแล้วคือคนนี้คือหน้าตาดีหรืออะไรต่างๆน่ารักแต่ฉันไม่ชอบฉันมีสเปค specific ของฉันอยู่แล้ว
ใช่
อืมแค่นั้นอะไม่ใช่ว่าแบบโหก็เนี่ยหน้าตาไม่ดีไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เออ ใช่เพราะมันก็จะมีคนที่ชอบคนมั่นใจ คนที่ชอบคนแบบสวย คนที่ชอบคนที่แบบน่ารัก
เออ
คนที่ชอบคนที่นิสัยน่ารัก
เออ
นึกออกปะแล้วความสวยมัน
เออ
preference มันไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยเรียกว่าสวยว่าเราเห็นว่าเราสวยก็คือโอเค
อืม ใช
นึกออกปะ
่
กับคนที่มาชอบเออก็
แบบบางคน ชอบคนกล้ามใหญ่ ชอบคน
บางคนชอบคนผอมเพราะว่าตอนเด็กๆฉันชอบคนผอม
อืม อ๋อเหรอ
ฉันชอบผู้ชายตัวแบบสูงแต่ผอม
เออ
ผอมแบบผอมอะนึกออกปะงอกแงก
แล้วตอนเนี้ย
ชอบคนมีกล้ามเนื้อ <chuckles> ชอบคนสูงชอบคนมีกล้ามเนื้อ
อ๋ออาจจำสเปคไว้จดไว้ บอกคนดู
<chuckles>
ทีนี้หาที่ไหน ถ้ามาทำงานก็จะเจอแต่หน้าซ้ำๆ ก็ต้องออกไปทำกิจกรรมออกไปข้างนอก ออกไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นเรายังไม่เจอเลย อันเนี้ยแฮมอะอยากรู้ แฮมก็เลยไป search Google มา เขาบอกว่า
ไม่น่าล่ะเธอถึงบอกว่าฉันพูดเหมือน Google ฉันแม่งว่าฉันไม่ได้ search ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยฉันก็แค่คิดออกมาว่ามันเป็นอย่างนี้อ่ะ
ไม่ คือเขาบอกว่าเราออกไปทำกิจกรรมอะเราควรจะออกไปในอยู่สถานที่นั้นอะให้มันมีระยะเวลานานเพียงพอ มีความต่อเนื่องอะคือสมมุติว่าอย่างแฮมแฮมไปยิมอย่างเงี้ยแฮมก็จะไปยิมที่ประจำแล้วก็ดังนั้นอะสถานที่ที่แฮมไปอะมันมีระยะเวลาในการที่สมมุติว่าปิ๊งปังคนนั้นอันนี้สมมุตินะ
เออ เออ
มันก็มีระยะเวลาว่าแบบเฮ้ยฉันกับเธอบังเอิญเจอกันเจอได้หลายๆครั้ง
หลายๆครั้งเพิ่มความเข้มข้น
ใช่ก็เหมือนตอนสมัยเราอยู่ในโรงเรียนไงหรือเรียนมหาลัยอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยบังเอิญเจอคนนั้นแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้แบบว่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะขอโทษนะคะขอเบอร์หน่อยค่ะอย่างเงี้ย
เออ ตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่ครั้งแรก
ใช่เพราะว่าบางคนมันก็จะไม่ได้ชอบวิธีการเข้าหาแบบนั้นมันก็เลยทำให้บางคนอะทำความรู้จักกันยากแต่ถ้าเรามีความต่อเนื่องให้เขานิดนึงว่าแบบเอ้ยเจอกันครั้งที่หนึ่งไม่เป็นไรอะครั้งที่สองสามสี่ห้าค่อยๆ
อืม ค่อยๆเริ่มรู้จักกันอันนี้จริงนะ
คุยเรื่องเล็กๆน้อยๆ บางคน บางคนออกไปทำกิจกรรมแล้วก็แบบว่าเฮ้ยทำไมไม่มีแฟนเลยก็ออกไปที่นี้กระจุ้งหนึ่งกระจิ้งหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็
อ่ะจริงก็ออกไปที่ละนิดนิดหน่อยหน่อยเราจะได้ยินคำนี้จากเพื่อนบอกว่าไม่เห็นมีคนหล่อเลยมึงคนที่หน้าตาดีเขาก็มากับแฟนแล้วก็ไม่ไปที่นั่นอีกเลยเราก็จะย้ายที่ไปเลย
อืม อ่า อ่าใช
อ่ะมันก็จะเป็นอย่างนั้นมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเอ้ยเราไม่ได้อยู่ในที่นี้นานพอ
่ คิดดูดิขนาดตอนสมัยเรียนอะเราอยู่โรงเรียนยังเราอยู่มหาลัยเดียวกันตั้งนาน
อืม ใช่
ห่างกันแค่คืบเดียวอะกว่าจะเจอตั้งนาน
แล้วพอเจอทีก็ตื่นเต้น
เออเข้าใจว่าดังนั้นอะมันก็ถ้าเราไปข้างนอกที่แบบไม่จำกัดสถานที่ก็ควรที่จะแบบหากิจกรรมที่เราชอบแล้วเราก็ไปอย่างต่อเนื่องเราก็จะได้เจอคนที่เขาก็มีทัศนคติหรือว่าอะไรคล้ายๆกับที่เราชอบกันด้วยไง
อืมเออ อืม ซึ่งไอ้จริงๆอ่ะไอ้การเจอแบบเนี้ยมันมีเสน่ห์นะ
อืม
เพราะว่าเหมือนไอ้นี้คือปัจจุบันอ่ะคือเราแค่รู้สึกว่าเหมือนบางทีอ่ะการที่เราหาแฟนยากอ่ะมันอาจจะไม่ใช่เรื่องการเจอในที่ซ้ำๆแบบหมายถึงว่าเจอบ่อยมากพอจนมันเหมือนทำให้เรารู้สึกว่าเกิดความกล้าที่จะคุย แต่บางทีมันเป็นเรื่องของเหมือนว่าปัจจุบันอ่ะเหมือนเมื่อเราไม่ได้เจอคนเราทำงานกับเทคโนโลยีเราทำอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อืม อืม
เราเจอคนน้อยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันก็มีสิ่งที่เรียกว่าแบบเหมือนแอปพลิเคชัน
อ่า
ที่ใช้ในเรื่องของการหาแฟนหาคู่ไม่ว่าจะเป็นคู่อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าในสิ่งที่ที่พี่มองนะว่าไอ้ตัวแอปพลิเคชันพวกเนี้ยเหมือนคนน่ะรู้สึก
อ่า อ่า อืม อืมอืมอืม
comfort กว่าที่จะคุยแล้วก็คุยข้างหลังอ่ะกับสิ่งที่แบบเหมือนเรามีอะไรที่มันกั้นเราอยู่นิดนึง
อ่า อืมอืมอืม
แล้วมันก็จะรู้สึกว่าปลอดภัยในการกล้าคุยอะไรอย่างเงี้ยคือตัวพี่เองอ่ะพี่ไม่ชอบพี่ชอบเหมือนแบบว่าเป็นอะไรที่มันได้เห็นเป็นแบบต่อหน้ามันคือโดยส่วนตัวนะคะไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยคือ
อ๋อ อ่า เออเออใช่ใช่ใช่ อืม
มันมีทั้งเคสที่แบบมันดีออกมาแล้วก็แบบรักกันมากได้เจอกันท้ายสุดก็คือแบบ destiny ก็เกิดขึ้นที่นี่ก็มีแต่ว่าโดยส่วนตัวพี่แค่รู้สึกว่าเสน่ห์ของการเจอกันอ่ะมันมีสิ่งที่เรียกว่าการ
เออใช่
spark อ่ะแล้วเราอยากใจเต้นแบบไม่ใช่แบบ
อืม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 
เข้าใจปะ
มันมีแบบรูปรสกลิ่นเสียงแบบว่าอ่ะเธอเท็กซ์อะอย่างเงี้ยเธอไม่เห็นสายตาเธอไม่เห็นแบบ
ใช่ เราไม่เห็นสายตาเราไม่เห็นการขยับตัวของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เห็นบุคลิกภาพอื่นๆห่รือแบบกลิ่นอย่างเงี้ย
ใช ใช่แล้วคือมันเป็นสิ่งที่เหมือนแบบ
เออ
scope แบบนี้ด้วยสมมติว่าเราไปเจอเขาที่ไหนที่เราชอบทำกิจกรรมอ่ะมันทำให้เรารู้ว่าคนคนนั้นน่าจะมีไลฟ์สไตล์บางอย่างที่ใกล้เคียงกับเราเหมือนกันนะ
อืม ใช
มันก็ทำให้เราเหมือนได้รู้สึกว่าอย่างน้อยมันจะมีบางอย่างที่มัน
่
relate กันเราชวนกันไปทำสิ่งนี้ได้
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างในแอปพลิเคชันต่างๆมันอาจจะทำให้เราเหมือนจะต้องถามไปเรื่อยๆอ่ะมันไม่มีเสน่ห์อะเราอยากรู้โดยการที่เหมือนแบบค่อยๆรู้อ่ะแต่เราไม่ได้อยากรู้ที่เหมือนถามปุ๊บแล้วได้คำตอบเลยอ่ะ
ว่า เออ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 ใช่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  ใช่นี่มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวนี้คนเขาจีบกันทางแบบโซเชียลมีเดียใช่ป่ะเอ้ยไอจีอะไรต่างๆอย่างเงี้ย
เออ อ่ะเขาก็ได้เข้าไปเห็นในกิจกรรมอันนั้นเหมือนกัน
เราก็จะสืบไปเลยเห็นกิจกรรมที่สร้างขึ้นมาในหน้าฟีดอย่างเงี้ยไม่ก็ไม่ได้ปลอมหรอก
อืม มันก็มีเรื่องปลอมด้วยเว้ยสมมุติว่าถ้ารู้จักกันผ่านแอปใช่ไหมแล้วเราก็เข้าไปดูในช่องทางกับโซเชียลใช่ป่ะสมมติ Instagram หรือว่าแบบอะไรก็แล้วแต่อะพอเราเข้าไปดูเราก็จะเห็นว่าเอ้ยเขาเป็นคนชอบนู่นชอบนั่นชอบนี่อะไรเงี้ย
อ่ะใช่
แต่ในความเป็นจริงอะเขาอาจจะไม่ได้ชอบเขาอาจจะแค่ถ่ายแล้วแค่ลงก็ได้นึกออกปะเหมือนมันอาจจะไม่ได้แบบเป็นอย่างที่เราคิดอะเราก็เป็นการที่เราเราไม่ได้เป็นนะเราทำอะไรเราเราทำจริงๆเราถึงลงใช่ปะแต่ว่าเราก็เป็นว่าเราก็เลือกรูปที่ดีที่สุด
ใช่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  ใช่ ใช่ เออ เออ ใช่
เราก็เลือก moment ที่มันที่สุดของเราแล้วอะลงไปเหมือนกัน เชื่อไหมที่เขาบอกว่าโสดให้ลองออกจากบ้าน แต่มันไม่ได้แปลว่าอย่างงี้เว้ยไม่ได้แปลว่าการออกจากบ้านแล้วจะหายโสด
นี่เว้ย อืม เออ
เข้าใจปะ
เออ
เออ คือเราออกไปก่อนเพื่อแบบให้มันมี possibility ที่มันจะเกิดอะ
อืม
แต่เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดไม่เกิด แต่สิ่งที่มันสำคัญคือไม่ใช่แปลว่ามันไม่เกิดแล้วเราต้องหยุด
อืม อืม
นึกออกปะเพราะการหยุดก็คือมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ
เข้าใจ
มันแค่อย่าท้อมันเหมือนเราใช้ชีวิตให้สนุกอะ
เราก็ใช้ชีวิตของเราไป
ให้มันสนุกให้มันมีความสุขไป
อ่า
เออ
ฉันน่าสงสัยเรื่องหนึ่งเว้ยว่าถ้ามีบุคคลที่แบบ
อืม
ชอบอยู่แต่บ้านอย่างเดียวชีวิตนี้คุณจะไม่ออกไปที่ไหนเลย
อืม
มีความสุขกับการอยู่บ้านมากแล้วก็อยากมีแฟนที่ก็มีความสุขกับการอยู่บ้านไม่ต้องการกิจกรรมไม่ชอบออกไปกินข้าวข้างนอก <laughs> ไม่ชอบ
เออเออเออ
ไม่ชอบทำออกกำลังกายไม่ชอบทำอะไรเลยเขาจะหาแฟนยังไง
อะไรเลย ไม่ทำอะไรเลย แล้วทำไมเขาต้องมีแฟน เขาจะมีอยากมีแฟนทำไมเนี่ยเมื่อถามจริงๆถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่อยากทำอะไรเลย ไม่ชอบทำอะไรเลย จะอยากมีแฟนทำไมล่ะ
เอาก็ความรักไงความรักไม่เกี่ยวกับว่าอยากทำกิจกรรมนะ
เรา happy กับการอยู่เฉยๆอ่ะ
เออ
ถ้าการอยู่เฉยๆของเราสมมติว่าเราเฉยแบบนอนแน่นิ่งอ่ะเราจะมีอีกคนนึงทำไม
อืมอืม
เข้าใจไหมหมายถึงว่ามันก็ไม่มีความจำเป็นว่ากูก็นอนแน่นิ่งของกูอยู่ดีเหมือนแบบเข้าใจไหมกินข้าวก็กินแน่นิ่งอยู่คนเดียวแล้วจะมีอีกคนทำไม
ไม่
อันนี้อันนี้คือคำถามหมายถึงว่านี่คือคำถามจริงๆสิ่งที่ต้องการมันมีอีกคนนึงเพื่ออะไรนะ
มีว่าอ่ะสมมุติว่ามีแฟนแล้วก็อยู่อย่างนี้มาตลอดเพราะคบกันมานานวันหนึ่งเลิกกันอยากมีแฟนใหม่ที่เป็นเหมือนเดิมเลยหมายถึงว่าอยู่อยู่แต่บ้าน
พี่ โอเคพี่ว่าอันเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอยากมีแฟนไม่อยากมีแฟนเราอาจจะต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าเราอยากมีอีกคนนึงเพราะอะไรกันแน่นะคือในความหมายของแต่ละคนอ่ะแฟนมันก็ทำหน้าที่ไม่เหมือนกันแต่เราแค่นิยามคำคำเดียวกันว่ามันคือแฟน
อืม อ่า
คือคนรักแต่ในความเป็นจริงอ่ะการเป็นแฟนนั้นอ่ะความต้องการของคนที่จะมาเข้าที่เป็นคู่กันมันอาจจะไม่ใช่เรื่องเดียวกันก็ได้การที่แฮมมีแฟนเพราะว่าแฮมขี้เหงามากสมมุตินะคะ
เออเออ
แฮมขี้เหงามากแฮมอยากมีคนคลายเหงาก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่สมมุติว่าถ้าพี่อยากมีแฟนเพราะว่าพี่เป็นคนต้องการความรักมากๆ
เออ เออ
การมีแฟนของพี่คือการที่ทำให้พี่รู้สึกเติมเต็มในการได้รับความรัก
อ่า
เนี่ยโจทย์มันคือคนละเรื่องแล้วนะ
เข้าใจแต่ไม่แต่ประเด็นคือแล้วเขาจะไปหาจากไหน
เข้าใจไหม พี่ว่าก่อนจะหาจากไหนอะโจทย์ตัวเองแม่งต้องชัดก่อนจริงว่ะเพราะว่าถ้าโจทย์ไม่ชัดอะเราจะไปหามันก็หาไม่ได้คือการที่เราจะมีแฟนหรือไม่มีอะเกิดขึ้นจากคนสองคนที่มันจะมาเจอกันแล้วมันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นแมทชิ่งที่ถูกต้องนะ
อืม
เรามาคบกันด
อืม้
วยสาเหตุอะไรก็ตามด้วยปัจจัยอะไรก็ตามนึกออกปะจะเป็นความรักก็ได้ไม่ใช่ก็ได้แต่มันมีเขาเรียกอะไรพันธะร่วมกันประโยชน์ร่วมกันในความรักก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะ
อืม อืม
นึกออกปะเพราะมันเกิด bonding ทั้งคู่อะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะคือคำถามมันคือเป็นอย่างงี้ว่าเหมือนเราอาจจะต้องตั้งโจทย์เราให้มันชัดว่าการที่เราอยากจะมีแฟนน่ะเรามีแฟนเพราะอะไร
อ่ะ
ถ้าเกิดว่าตั้งชัดมาแล้วว่าการมีแฟนเพราะว่าเราเหงาอ่ะเราไม่อยากอยู่คนเดียวเราเหงาสิ่งที่แม่งควรจะทำก่อนที่จะไปหาคนที่แบบมาคลายเหงาอ่ะคือเราอาจจะหาก่อนว่าเวลาเราเหงาเราทำอะไรที่มันคลายเหงาได้
อ่าอ่า อืม
เธอเข้าใจปะเพราะว่ามันเป็นโจทย์เดียวกันการเลี้ยงหมา
เข้าใจ
การเลี้ยงแมวคลายความเหงาเราหรือเปล่า บางทีมันอาจจะใช่
อืม
ถ้ามันใช่เรื่องของการคลายความเหงาแล้ว แม่งยังอยากมีแฟนอยู่ดีว่ะทีนี้โจทย์จะเปลี่ยนแหละ
เออ อ่ะอ่ะอ่ะ
เราก็จะเริ่มเห็นชัดขึ้นว่าเราอยากมีแฟนไปเพราะอะไรกันแน่วะ มันความรู้สึกอะไรที่เราสะท้อนของความมีแฟนออกมา คือที่บอกแบบนี้เพราะว่าเราไม่อยากให้เรารู้สึกว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นของเรา ไม่ว่าจะเป็นความเหงา ความต้องการความรัก หรือว่าความรู้สึกว่าแบบเห็นเพื่อนมีแล้วอิจฉาเพื่อนอย่างเงี้ย
อืม
มันกลายเป็นความรู้สึกที่เราไม่รู้ เป็นความรู้สึกที่มันขมุกขมัว แล้วเป็นก้อนกลมใหญ่ใช่ไหม
อืมอืม
แต่ว่าถ้าเรารู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ เราก็จะได้ค่อยๆแก้ไปไง เพราะว่าการที่เราไปหาแฟนกับความรู้สึกที่มันเป็นก้อนใหญ่ขนาดเนี้ย โดยที่เราไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรอ่ะ แล้วเวลาที่เราหาไม่ได้ มันเฟล ความรู้สึกมัน มันเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น
อืม
ทำไมมันเหงาขึ้นกว่าเดิมอีกวะ ทำไมกูต้องการความรักมากกว่าเดิมอีกวะ
อ๋อ
เพราะมึงหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ แต่มึงยังไม่รู้ความรู้สึกจริงว่ามึงต้องการอะไรอ่ะ
เออ
นึกออกปะ บางทีมันก็เลยเป็นเรื่องที่แบบ การที่จะไปหาแฟนมันอาจจะต้องดูว่า ไอ้เหี้ยจริงๆแล้วการที่เราอยากจะมีอ่ะ มันเกิดเพราะอะไรกันแน่
อืม
เออ แต่ว่าการที่จะเข้าไปหาจุดจุดนั้นน่ะ มันเฮิร์ตอยู่นะ
อืม
ไม่ใช่เรื่องง่ายที่แบบ โอเค งั้นเรามา เพราะอะไรเงี้ย คือเหมือนการที่เราจะยอมรับความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นน่ะ
อืม
มันซึมอยู่นะ
อืม
อืม
อ่ะไหนพี่ลองบอกสิว่าทำไมพี่ถึงยังไม่มีแฟนช่วยตอบกับโซเชียลหน่อย ว่าหน้าตาดีสวยขนาดนี้ทำยังไม่มียังไม่มีแฟน
คำถามเนี้ยเป็นคำถามที่ กูก็อยากรู้ กูก็อยากถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน มันก็ไม่ใช่คำถามที่แบบว่ากูตอบได้หรอก นึกออกปะ ในความเป็นจริงอ่ะ คือการที่เราไม่มีแฟนอ่ะ เราไม่รู้นะเว้ยว่ามันเพราะอะไร
เออ
แต่ว่าสิ่งที่เรารู้ว่าการที่เรายังไม่เลือกใครมาคบเป็นแฟนอ่ะ เพราะเรายังไม่เจอคนที่ถูกใจมากพอแต่ว่าทำไมไม่ส่งคนมาให้สักทีให้เราได้เจอคนที่ถูกใจอ่ะ
อ่ะใช่ใช่ใช่ อืม
พี่ว่าอันนี้ก็คือต้องถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก็คือบอกกูทีกูก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมเนอะออกปะแต่ว่าเอาจริงอ่ะคือบางทีอ่ะเราเจอคนที่ใช่ในเวลาที่มันใช่ไม่ตรงกันอ่ะเข้าใจปะ
อืมอืมเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
คือเขาใช่นะตอนแรกเราไปใช่นะตอนหลัง
อืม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 
เวลามาดัน cross กันแต่ว่าสิ่งที่ทำให้พี่ยังโสดอยู่เนี่ยเวลาพี่ชอบใครอ่ะเหมือนพี่มี list ที่แบบ criteria ที่มันค่อนข้างจะชัดมากๆว่าถ้ามึงไม่ผ่าน step ที่หนึ่ง
อืม
กูคงไม่ไป step ที่สองเพราะว่าอะไรเพราะพี่ไม่อยาก
อืม
compromise กับเรื่องแบบนี้แล้วนึกออกปะสมมตินะเราเหมือนอารมณ์มารวยว่าเฮ้ยคือการที่ชอบคนที่หน้าตาที่รูปร่างรูปพรรณสันฐานกายภาพภายนอกไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะคะเป็นเรื่องที่ถูกต้องด้วยซ้ำ
เออ อืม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 
เพราะว่าท้ายสุดมันคือแบบเป็น attraction ของเราถูกปะที่เราต้องการแบบสิ่งนั้นเธอยิ้มทำไม
อืม อืม ตามไม่ฉันแค่กำลังคิดว่าเออใช่จริงเพราะว่าฉันก็คิดภาพว่าแบบถ้าฉันน่ะต้องตื่นมาตอนเช้าแล้วก็แบบเจอคนที่แบบแอบกรี๊ดอยู่ทุกวัน <laughs> ใช
ใช่ มันก็จะมีความสุขไงถูกปะเพราะฉะนั้นอ่ะการที่เราเลือกอ่ะคือมันต้องเลือกอะไรที่ที่เราชอบจริงๆอ่ะ
่ ใช่
คือณตอนเนี้ยเราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่เราอยากทดลองไปได้เรื่อยๆเราแค่รู้สึกว่าโอเคการที่เราชอบจริงนะเดี๋ยวจะเล่าต่อไปนะคือมันอาจจะดูแบบเฮ้ยโหดร้ายนิดนึงใช่ปะแต่จะบอกว่า
อืม
สมมุติว่าเราเลือกด้วยกายภาพก่อน
อืม
ถ้ากายภาพไม่ผ่าน ไม่ต้องไปหาอะไรที่มันมา compensate เลย ไม่ต้องไปหาอะไรมาชดเชย เช่น เขารวยนะมึง เขาฉลาดนะมึง หรืออะไรอ่ะ คือมีก็ดี ก็ขอบคุณมากในโลกนี้ที่มีคนอย่างมึงที่ทำให้โลกนี้มันฉลาดขึ้นเจริญขึ้นนึกออกปะ
อืม อืมอืมอืม
แต่ในความเป็นจริงอ่ะ คือเราชอบสิ่งนี้
ใช่
เราเอาสิ่งนี้มาแทนมันคนละเรื่องกันอ่ะ เวลาที่เรามาทำอย่างเงี้ย วันหนึ่งอ่ะ ถ้าเราเลือกคบกับคนนี้ไป แล้วเราไปเจอคนที่แม่งสเปคเราแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เดินมา
อ่า
สิ่งที่รู้สึกในใจแม่งจะรู้สึกอะไร เชี่ยแม่งรีบตัดสินใจว่ะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ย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 เป็นเรื่องหนึ่งที่
แม่ง เลือกได้ไหมล่ะ ก็ไม่ได้
เนี่ยคือ
รีฟันเหรอ ก็ไม่ใช่ ถูกปะ มันทำไม่ได้
<laughs>
เพราะฉะนั้นน่ะ การตัดสินใจว่าจะคบใคร เพื่อไม่ทำร้ายใคร ตัดสินใจดีๆ
เออ เออ
อย่าไปมีคนอื่น
คือแฮมอะคิดแล้วว่าที่ผ่านมาสมมติว่าชีวิตเรามีแฟนหรือว่ามีความรักหรือมีอะไรหรือผ่านประสบการณ์อะไรเงี้ยมาหลายๆคนอ่ะมันเพื่อที่จะเหมือน grooming เรา
ใช่
วันนั้นน่ะเราอาจจะเคยเจอเขาแต่ถ้าเราไปเจอกันวันนั้นจริงๆเราก็จะยังไม่ชอบกันเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลามันยังไม่ถึงเวลาที่สเปคเราจะเป็นเขาแล้วสเปคเขาจะเป็นเราหรือว่าเราจะคบกันแล้วจะไปรอด
ใช่ สุกงอม จะเป็นเราอืม อืม
เราก็เลยต้องเดินผ่านเวลาดุ้งดิ้ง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 ไปตามโชคชะตาแล้วก็รอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้กลับมาเจอกันในเวลาที่เหมาะสมเว้ย
ใช่ ใช่ พี่ก็คิดว่าอย่างนั้น คือทุกอย่างอ่ะมันมีการ grooming ของแต่ละคนนึกออกปะ
อืม
polish หรืออะไรก็แล้วแต่ของแต่ละคนเว้ย
เออ
แต่ว่าสิ่งที่แม่งสำคัญเลยอะที่พี่บอกว่า คือจริงๆจะรีบก็ไม่ได้ผิดนะคะ
อืม
หมายถึงว่าแล้วแต่ อันนี้คือในมุมของพัด เพราะคำถามเมื่อกี้มันถามว่าทำไมฉันถึงไม่มีแฟนใช่ไหม
อืม
มันเป็นการ grooming ของของเราอะว่าแบบเหมือนเราแค่รู้สึกว่าเราไม่อยากเสียเวลา และเราไม่อยากทำร้ายใคร
อืม
เพราะว่าณโมเมนต์หนึ่งที่เราเลือกคนที่เรารู้สึกว่าเขาใช่แค่บางส่วนอะ มันจะมีจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าจุดนี้เขาไม่ใช่
อืม
จุดนี้เขาก็ไม่ใช่
อืม
แล้วการที่เราไปมองว่าเขาไม่ใช่ เขาไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะ เราทำลายเขาอยู่นะ
อ่าใช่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 
เขาจะต้องรู้สึกแบบ self-esteem แม่งต่ำลงว่าแบบทำไมทำอะไรก็ผิดนึกออกปะ
เออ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 
ทั้งนั้นที่แบบว่าถ้าเรารู้แล้วอ่ะ เรารู้แน่ชัดว่าเราต้องการอะไรอ่ะ เราควรซื่อสัตย์กับตัวเองเพื่อที่เราจะไม่ไปทำร้ายใครด้วยเหมือนกัน
อืม ใช่ เนี่ยเป็นเรื่องเรื่อง
เออที่สำคัญมากๆเว้ย
สำคัญมากเลย
เพราะว่าเหมือนบางทีอ่ะ การที่เราเลือกอ่ะ ไม่ใช่เพราะว่ากูก็ชอบเขานะ เขาก็โอเค เขาก็นู่น เขาก็นั่นนี่ ไม่ใช่เว้ย ไม่ใช่ว่าเขาก็โอเค เขานี่ เพราะว่าเราอ่ะ แค่ต้องการสิ่งที่จะรีบไปเกาะแล้วเร็วๆเท่านั้นเอง
อืมอืม
นึกออกปะ ถ้าเราแบบเหมือนรู้สึกว่า เออ มีอะไรมาให้เราเกาะก่อนก็ได้วะอะ
อืม
เวลาจะปล่อยมันยากนะคะ
เออ
เพราะมันมาพ่วงกับการทำร้ายใครไปบางคนอยู่เสมอ
ใช่แล้วจะบอกว่าไอ้การที่เหมือนเลือกไปเกาะก่อนไปเลือกแบบคืองี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อนพอพูดว่าแบบไม่ตรงสเปคหรือว่ามี criteria อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมองว่าแบบโอ้โหจะต้องแบบตรงทุกข้อไม่ไม่หย่อนไม่ใช่คือเรามีข้อที่มันสำคัญที่เรายอมไม่ได้อย่างเรื่องแบบรักสัตว์รักแมวอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนจิตใจโหดเหี้ยมแบบ
อืม ไม่เรามีข้อที่สำคัญ มันไม่น่าจะเข้ามาในวงโคจรเราได้นะถ้าจิตใจโหดเหี้ย
เอออย่างเงี้ย ก็คือไม่ได้อะคือเข้าใจว่าหลายๆเรื่องแบบสมมุติว่าเขาดีทุกอย่างเลยแต่ว่าเขาแบบ มีลักษณะบางอย่างที่เรารู้สึกว่า
เอามาหิต
เออหรือหรือว่าแม้กระทั่งแบบเรื่องบางอย่างที่เราให้ความสำคัญอะเราไม่มีความจำเป็นต้องไปเลือกเขาเพราะว่ายอมก็ได้ยอมก็ได้เราไม่ต้องยอมก็ได้เพราะเราอยู่คนเดียวเรามีความสุขมากกว่าเพราะพอเราอยู่ๆไปอะกับเขาอะแล้วไอ้ข้อเนี้ยมันตะขิดตะขวงใจทำให้เราหงุดหงิดทำให้เราไม่มีความสุขทำให้เราอึดอัดเหลือเกินอะเขาก็อึดอัดเขาก็ไม่มีความสุขแล้วก็กลายเป็นคนทุกข์ระทมสองคนมาอยู่ด้วยกันอยู่ไปทำไมวะเฮีย
ใช่เราจะได้ยินคำพูดอย่างนี้เยอะเว้ยว่าอุตส่าห์ยอมแบบกูก็ยอมเยอะนะเว้ยยอมเยอะนะเว้ยบางทีการไม่ยอมอ่ะ
เออ
มันอาจทำให้เขาอ่ะ รู้สึกดีขึ้นก็ได้นะสมมุติว่าเราคบกันใช่ไหมแล้วเธอไม่ยอมเพราะเธอยืนหยัดในสิ่งที่เธอต้องการ
อืม อืม
บางทีมันอาจจะมีมุมมองนี้ว่าเฮ้ยการที่เขาไม่ยอมมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเลือกคนที่ถูกต้องนะที่เขายืนหยัดกับสิ่งที่เขาเชื่อว่ามันคือเรื่องจริง
อืม ใช่ใช่
พี่ว่ามันมีในหลายๆมุมที่เหมือนมันอาจจะต้องคุยเป็นเรื่อง specific ไปอ่ะมันคงไม่ใช่แบบทุกเรื่องยอมได้หรือยอมไม่ได้อย่างเช่นแบบมันก็จะมีเรื่อง princess treatment king treatment หรืออะไรเงี้ยคือพี่มองว่าอันเนี้ยมัน
อ่า อ่าอ่าอ่า
preference เว้ยมันแล้วแต่ความชอบส่วนตัว
อืม
คือตราบใดก็ตามที่เราต้องการอะไรในมุมของเราแล้วเราไม่ได้ไปเอาเปรียบคนอื่นหรือคนที่เราคุยกับเขาไม่ได้เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาถูกเอาเปรียบอ่ะ
อืม อืม
พี่ว่าสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นได้
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปเบียดเบียนใครมันก็อาจจะเป็นอีกเรื่องนึงอันนี้ก็ก็แยกกัน
อืม เออ คือคือเรื่องที่แฮมอะมองว่ายอมได้กับยอมไม่ได้อะต่างกันอย่างเงี้ยคือการคบกันมันต้องมีเรื่องที่มันต้องยอมเพื่อปรับเข้าหากันอยู่แล้วใช่ปะ
อืม ใช่
แต่เรื่องที่เราไม่ควรยอมคือเรื่องที่เราตั้งไว้แล้วว่าเนี่ยคือ criteria เบื้องต้นพื้นฐานขั้นต่ำเลยคนคนนี้ถ้าจะมาเป็นแฟนเราอะต้องมีเช่นหนึ่งรักสัตว์สองคือมีอ่ะสมมตินะแบบจิตใจดีถ้าเจอคนมีปัญหาแล้วเข้าไปช่วยไม่เมินเฉยอันนี้บางคนอาจจะบอกว่างั้นกูไม่ต้องการบางคนอาจจะแบบรู้สึกว่าต้องการเนี่ยคือสิ่งที่แบบถ้าไม่มีอ่ะจะไม่ได้เลย
อืม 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 อืม
ดังนั้นนะถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแล้วเราจะยอมอ่ะสมมติวันหนึ่งเขาโมโหแล้วไปไปด่าแบบพนักงานเสิร์ฟอย่างเงี้ยแล้วเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยยอมไม่ได้ก็คือยอมไม่ได้นะ
ก็คือไม่ได้ใช่
แต่ว่าไอ้เรื่องที่มันยอมกันได้เช่นบีบยาสีฟัน ก้นจากก้นจากข้างบนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอุ้ยทำไมไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยเรื่องแบบนี้ยอมได้ก็ยอมปรับตัวเข้าหากันได้ไง
อ๋ออืมอืมอืม เออใช่
ถ้าไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญของเรา
มันความสำคัญของแต่ละเรื่องของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันมันก็ต้องมาดูกันนั่นแหละ
ใช่ ใช่ใช่
เอออยู่ดีมาเรื่องอย่างนี้ได้ไงวะทำไมฉันถึงไม่มีแฟน
เออทำไมพี่ไม่มีแฟน
เอ อภายในภายนอก
อ่ะขายตัวเองหน่อยมองกล้องเลยค่ะ พัดนะคะเชิญ
ไม่ขายค่ะ <laughs> อ่ะทีนี้ถามกลับมาว่าทำไมแฮมยังไม่มีแฟนล่ะ
<laughs> คือแฮมว่าแฮมเลือกไง
อ่า
เราเลือกเยอะด้วย
ก็เรามี standard ของเราไงเรามี criteria ในการเลือกถูกไหมล่ะ
ใช่ เพราะว่ามีสิ่งอื่นๆต้องทำเยอะแยะมากมายกิจกรรมก็ร้อยแปดพันเก้าแล้วฉันจะไปกับสิ่งที่ฉันอยากจริงๆเท่านั้น
อืม เท่านั้นใช่ใช่เพราะเมื่อเวลาที่เหมือนเราทำงานเยอะเราทำเรามีกิจกรรมเยอะอะเวลาเรามีแต่เวลาเรามีค่า
เออ อืม เออ
เราอยากให้เวลาที่มีค่าของเรากับคนที่มีค่าต่อความรู้สึกของเราเหมือนกัน
เออ
อืมก็ไม่ได้อยากจะเป็นไปทั่วเหมือนกัน
เออ เออก็ไม่เป็นไรก็เลือกเยอะก็ฉันก็เชื่อว่าคนอายุเท่าเท่าเราอ่ะก็
อืม ก็เป็นอย่างนี้แหละ
ก็คือไม่เป็นไรก็คือรู้แล้วว่าตัวเองชอบอะไรก็เลยเลือกเยอะหน่อยเท่านั้นเอง
ใช่ อืมใช่
มันก็จะมีอีกคนอีกฝั่งหนึ่งอ่ะที่ก็เลือกเยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวก็จะมาประจบจัวกันก็จึ๊ก
ประจวบเจอกันใช่ใช่พี่ว่าเพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ได้จำเป็นแค่ต้องเป็นประเทศนี้อะนะ
เออใช่ ใช่
มันก็ออกจากกว้างใหญ่
ใช
อื่ ม
เดี๋ยวคือน้องถามว่ามีกายภาพได้ทัศนคติไม่ได้กับทัศนคติได้กายภาพไม่ได้ฉันตอบก่อนไหมฉันไม่เอาทั้งคู่
อืม อ่ะ พี่ก็ไม่เอาทั้งคู่เพราะพี่บอกแล้วว่าถ้ามันไม่ผ่านเกณฑ์ทุกอันพี่ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องเอาพี่เคยคุยกับคนแบบนี้กายภาพได้สูงหล่อแบบเออน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเลยแต่พอคุยแล้วอะเหมือนคุยกับพลาสติกเลย
อืม <laughs>
เข้าใจว่าแบบเฮ้ยกูทำอะไรอยู่วะ <laughs> นึกออกปะเหมือน suffocate ตัวเองหรืออะไรคือกลมลื่นไปหมดเลยขนาดนี้นึกออกปะก็เลยรู้สึกว่าไปไม่ไหวแล้วจะไปต่อจากนี้อีก
<laughs>
สองสาม นาทีก็หายใจไม่ออกแล้ว
อืม
ก็อีกแบบนึงคือกายภาพไม่ได้แต่ทัศนคติได้เราเป็นเพื่อนกันได้
เธอตอบดีว่ะฉันตอบแย่เลยฉันไม่เอาทั้งคู่เชียร์พูดเหมือน
ก็ฉันก็ไม่เอาทั้งคู่แต่หมายถึงว่าไม่เอามาเป็นแฟนทั้งคู่แต่ว่าเราเป็นเพื่อนกันในแบบอื่นๆได้ต่อให้คุณเป็นพลาสติกเราก็ยังเป็นเพื่อนกับคุณได้นะไม่ใช่แบบว่านึกออกว่าก็ไม่ได้เกลียดแต่แค่เหมือนเราก็ตั้งโจทย์ให้เข้าใจว่าเฮ้ยในพลาสติกในมุมเราอ่ะอาจจะไม่ได้เป็นพลาสติกกับของคนอื่นก็ได้นึกออกปะ
<chuckles> เออเออ ใช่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 
คือคือแค่เรามองเขาเป็นแบบนี้
เราเราอยู่คนเดียวแล้วเรามีความสุขกว่าอยู่
พี่รู้สึกอย่างนี้นะว่าคนอ่ะจริงๆอ่ะมีความสามารถในการอยู่คนเดียวได้แหละเพราะถ้าเกิดว่าอยู่ไม่ได้จริงๆอ่ะก็น่าจะตายกันไปหมดแล้วว่าคนโสดอ่ะ
อืม
<laughs> ก็แบบว่าก็ยังอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ก็คืออยู่ได้แต่ว่าแค่มันเหมือนมีความรู้สึกเกิดขึ้นย้อนกลับไปตอนแรกที่พูดอะความรู้สึกที่เกิดขึ้นอะดูให้มันชัดก่อนว่าแม่งเกิดจากอะไร
อืม เออ
เออเพราะว่าตัวเองก็ไม่ใช่ว่าแบบโหเราหลุดพ้นแล้วเราก็ยังอยู่กับความรู้สึกที่เหมือนเราก็ต้องเช็คทุกวันเหมือนกัน
เออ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 
เพราะว่าความรู้สึกแม่งมันพ็อปขึ้นมาใหม่เรื่อยๆเหมือนแบบวันนี้กูทำได้ละกูเก่งละไอ้เหี้ยพรุ่งนี้กูเริ่มใหม่
อืม
อย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นตลอดเว้ยเพราะฉะนั้นไม่ได้ต้องรู้สึกว่าแบบไอ้เหี้ยเมื่อไหร่กูจะผ่านไปได้วะแม่งผ่านไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็โคฟแม่งทุกวันแหละวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็ก็ค่อยทำใหม่ตอนเย็นค่อยทำใหม่ไปเรื่อยๆอืมก็ก็ฝึกไปกับความรู้สึกไงบางทีมันเหมือนว่าเราไม่รู้ว่าเรารู้สึกอะไรรู้สึกเหงาทำไงดีถึงจะผ่านความเหงาไปได้
อืมอืมอืม ทำอะไรใหม่ อ่า
เราก็เหมือนมาโฟกัสกับมันใหม่อ่ะเหมือนเราฝึกไปได้ทุกๆวันอ่ะมันไม่ได้มีอะไรที่มันต้องรีบหรือต้องไปแข่งกับใครเพราะในท้ายที่สุดอ่ะคนที่บอกว่าเราผ่านไปได้เราเก่งหรือแม้แต่ว่าเหมือนเรานั่งพูดอยู่ตรงเนี้ย
อืม อืม อืม
เราก็ไม่ใช่คนที่ไอ้เหี้ยจะผ่านไปได้แบบจริงจังแบบขนาดนั้นหรือผ่านไปได้แบบทุกวันทุกวินาทีหรอกณตอนนี้เหมือนตอนพูดผ่านไปได้เดี๋ยวอีกชั่วโมงนึงฉันออกไปยืนร้องไห้มันก็เป็นไปได้นึกออกปะแต่แค่ทุกคนไม่เห็นเท่านั้นเอง
อืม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 ใช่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 
เออก็อย่าคิดว่าตัวเองไม่เก่งเลยอย่าคิดว่าตัวเองห่วยพี่ว่าทุกคนมันเกิดขึ้น
ทำไมกลับมาเรื่องเนี้ยจริงๆมันเรื่องหาแฟนไม่ใช่เหรอ
ก็แทนพูดว่าการไม่มีแฟนเราอยู่เองได้พ
เออี่
บอกก็จริงถ้าอยู่ไม่ได้ตายไปแล้วถูกปะ
เออเออ
ทีนี้เราก็เลยกลับมาพูดว่าก็กลับไปให้ดูก่อนว่าทำไมเราถึงอยากมีแฟน
เออ
เราจะได้รู้ว่าโจทย์มันคืออะไรไม่
ดังนั้นถ้าใครที่สนใจคุณพัด
โอ๊
<laughs> ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ว่าสนใจ
ย สนใจพัดกดหนึ่งสนใจแฮมกดสอง
อ่ะถ้าใครอยากให้โชคชะตาทำให้เจอก็พิมพ์สาธุเก้าเก้ามา
ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ค่ะ คือการหาแฟนได้จากที่ไหนอ่ะ คือพัดก็พูดเป็นกว้างๆแล้วกัน แล้วเราลองไปดูว่าอะไรที่มัน apply แล้วมันใช้ได้
อืม
เพราะจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ เพราะว่าเราทั้งคู่ก็ไม่มีแฟนแต่ว่าแค่พูดให้ฟังว่าอันนี้มันคือสิ่งที่มันมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้น
อืม
เราแค่คิดแบบนี้
อืมบายบาย
เพราะว่าจริงๆถ้าจะมีอ่ะมันก็มีได้เลยวันนี้
ไหนอะ
ก็เราไม่อยากมีคนที่มีไงถูกปะเพราะถ้าเอาจริงๆถ้าจะมีอ่ะ
อ๋อใช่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 
เราสามารถมีแฟนวันนี้เดี๋ยวนี้ได้เลย
ใช่ไปบายบายกล้อง
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Pathaka Channel.